สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ วันนี้มาตัดกิ่งพันธุ์ดอกบานเช้าค่ะ ที่บ้านเรานี่เป็นดอกบานเช้าสีนวลนะคะ สีนวลก็คือแบบนี้ นี่ น่ารักมากๆเลย ขายชุดหนึ่ง25 กิ่งค่ะ ราคา 100 บาทรวมค่าส่งนะคะ 25 กิ่ง 100 บาทรวมค่าส่งค่ะ ถ้าซื้อ 50 กิ่งก็ 160 บาทนะคะ ถ้าซื้อ 100 กิ่งก็ 270 บาท ดอกบานเช้ายิ่งตัดเขายิ่งแตกนะคะ ที่บ้านเราตัดทุกวันตัดส่งทุกวันเลยนะคะ เขาก็จะแตกใหม่มาเรื่อยๆ แล้วเขาเป็นดอกไม้ทรงพุ่มค่ะนะคะ ไม่ต้องตัดแต่งอะไรมากนะคะ ที่บ้านเรานี่คือตัดขายนะคะ มันถึงได้ตัด ถ้าไม่ได้ตัดขายนี่ คือเวลานั้นเขาจะแตกมาเป็นพุ่มใหญ่มากๆเลย แต่ตรงนี้ที่เห็นนี่คือ ที่ดูเหงาๆนี่คือเราตัด <laughs> เราตัดไปเยอะเนี่ยค่ะ พอเราแตกเขาเป็นพุ่มใหม่ขึ้นมานะคะ ก็เดี๋ยวพอโตกว่านี้ก็ยิ่งพุ่มใหญ่กว่านี้ค่ะ เขาเป็นไม้ที่ทนมากเลยนะคะ แล้วก็ชอบแดดจัดๆค่ะ สวยนะคะ หวาน แบบนี้เลย ติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ สั่งซื้อดอกไม้ก็ทักกันเข้ามาได้นะคะ ที่ Line @yung ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ 081-400-7137 นะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย